จะได้เครื่องจักรที่มีคุณภาพแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กัน DP Food and Bakery Equipment นะคะ วันนี้กันจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศการดูงานเครื่องจักรเบเกอรี่ในต่างประเทศของบริษัทเรากันค่ะ
เราไปกวางโจวรอบนี้นะครับ จะพาไปดูเครื่องรีดเครื่องแบ่งแป้ง
เริ่มจากการขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะคะ อันนี้เราตื่นเช้ามากค่ะ ตื่นประมาณตี 4 เราได้ไฟลต์บินเป็นตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบเข้ามาเช็คอินก่อนค่ะ หน้าง่วงไม่ไหว ถ่ายคอนเทนต์กันได้นิดหน่อยนะคะ เราก็ต้องรีบเดินเข้าเกตกันค่ะ เพราะว่ากลัวตกเครื่อง วัตถุประสงค์ของการเดินทางไปต่างประเทศของเรารอบนี้นะคะ เราจะไปเฟ้นหาเครื่องจักรเบเกอรี่และอาหารรวมไปถึงเครื่องแพ็คบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพื่อให้คุณลูกค้าของเรามั่นใจได้ว่าจะมีความคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ ลงเครื่องมาเราก็ไม่ได้พักได้ผ่อนนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะที่โรงงานแรก รายละเอียดเครื่องจักรเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องดูว่าคุณภาพของเครื่องจักรเนี่ยเป็นแบบไหน เหมาะสมและคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่นะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาดูกันทุกรายละเอียดจริงๆ ในส่วนของกลไกการทำงานของเครื่องจักรก็มีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นความชำนาญของผู้ให้บริการจึงสำคัญต่อการเลือกซื้อเครื่องจักร และนี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคุณลูกค้าถึงต้องเลือกเราเป็นผู้ให้บริการค่ะ
แล้วตรงเนี้ยแคบอะความชื้นแทนที่มันจะแบบว่ามันไม่มีที่ไป
ดูงานเสร็จจากที่แรกแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยที่ที่สองค่ะ เดินไปค่ะ เดิน เดินอีกค่ะ เดินต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ทีมผู้บริหารของเราเดินกันเก่งมากๆเลยค่ะ คิดว่าน่าจะได้หลายหมื่นก้าวกันเลยทีเดียว แต่พวกเราไม่มีท้อค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาต่อกันที่โรงงานผลิตเครื่องรีดแป้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องรีดแป้งอัตโนมัตินะคะ ซึ่งฟังก์ชันในการรีดแป้งดีมากๆเลยค่ะ วัสดุที่ใช้ขึ้นงานก็เป็นวัสดุเกรดอย่างดีนะคะ การดูงานครั้งนี้นะคะ เราก็ไปดูกันทั้งหมดนะคะ 4 โรงงานด้วยกันภายใน 2 วัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในส่วนของวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ แล้วคือพันธมิตรของเราต้อนรับอบอุ่นมากๆ อยากขอบคุณมากจริงๆค่ะ และขอขอบคุณผู้ร่วมสู้ไปด้วยกันในทริปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ